ลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ได้โชค มีลาภลอย คนคอยช่วยทำให้สำเร็จมาก จะได้จากไหนเรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดมีคำตอบให้อย่างแน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับก็เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เพราะว่าดาวพุธครับ จะย้ายออกจากเรือนมรณะครับ เข้าเรือนภพสุภะครับ แล้วทำไมต้องเป็นดาวพุธครับ เพราะดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ ลาภะเข้าสู่ภพสุภะทำให้มีโชคลาภมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมทำให้ทำอะไรก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จครับ และดาวพุธดวงนี้นะครับ ย้ายมาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ครับ อยู่ไปถึง 23 กรกฎาคมครับ แล้วก็ย้ายเข้าเรือนการงาน ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค ก็แปลว่าจะโดดเด่นอย่างต่อเนื่องยาวนานต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นข่าวดีจริงๆนะ และดาวพุธก็เป็นดาวที่ต้องสื่อสารเจรจาติดต่อ จะทำให้สำเร็จร่ำรวย มีโชคมีลาภได้นะครับ แต่ทีนี้ครับจะได้มากได้น้อย ได้ง่ายได้ยาก ได้จากไหนนี่แหละครับ มีอยู่สองทางหลักๆก็คือ ดูตามวันเกิด และดูตามดาวพุธตอนเกิดว่าไปอยู่ตรงไหน ซึ่งถ้าจะเป็นแบบนี้ต้องผูกดวงใช่ไหมครับ แล้ววางลัคนาเราถึงจะรู้ได้นะครับนะแต่อันนี้ครับที่จะให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือตามวันเกิดครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้าง ลัคนาราศีพิจิกเกิดวันพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนก็คือเกิด 18 นาฬิกาของวันพุธไปจนถึงตี 5:59 ของเช้าวันพฤหัสบดีครับ ดาวพุธเป็นอุตสาหะตามทักษาครับ อุตสาหะเนี่ยแปลว่าต้องขยัน หมั่นเพียร ต้องเหนื่อย ต้องสู้ ต้องลุย ต้อง service ต้องบริการ ต้องพูดเยอะๆ present เยอะๆนะครับ จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จครับเห็นไหมเพราะนั้นต้องทำต้องเหนื่อย ต้องแลกต้องเหงื่อตก ถึงจะได้นะครับนะเพราะนั้นก็ลุยได้เลยนะ ลาภะสุภะเป็นอุตสาหะ จะมีโชคลาภได้จากการทำงานเป็นหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้แหมใครเกิดวันพุธกลางคืนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อไปครับ เกิดวันพฤหัสบดี เกิดวันพฤหัสบดีก็คือเกิด6โมงเช้าของวันพฤหัสจนถึงตี 5:59เลยนะครับ ของวันศุกร์นั่นเองนะครับ ดาวพุธเป็นมนตรีครับ มนตรี แปลว่าจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะดีๆอย่างนี้ก็เข้าพบเข้าหาเข้าไปคุยมีเรื่องต้องเจรจาติดต่อกันนะครับหรืออยู่ดีๆเขาก็ทักมาหาเราเองให้งานเราให้เงินเราอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นเราก็ลุยทำเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่โดดเด่นในเรื่องงานได้เลยแล้วถ้าเป็นมนตรีแปลว่าได้มากแล้วได้เยอะครับเพราะฉะนั้นจะมีโชคลาภมาเยอะครับแบบนี้แหมใครเกิดวันพฤหัสบดียินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้นะเตรียมลุยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่จะเข้ามานะครับ หรือโชคลาภเนี่ยได้เลขจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลขจากพระผู้ใหญ่ก็ได้นะเข้าหาพระเข้าหาเจ้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหจะดีมากๆเลยนะครับส่งเสริมทำให้เราสำเร็จและร่ำรวยครับ ต่อไปครับเกิดวันศุกร์ก็คือ 6 โมงเช้าวันศุกร์ถึงตี 5:59 ของเช้าวันเสาร์นะครับดาวพุธเป็นมูละตามทักษะมีเกณฑ์ได้โชคลาภความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองจาก บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือได้มรดกเนี่ยได้หมดเลย อันนี้ได้มากและได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็พูดเยอะๆเจรจาเยอะๆใครทำกับอสังหาริมทรัพย์นะครับจะมีคนมาเช่ามีคนมาซื้อมาติดต่อขายที่ดินอะไรได้หมดเลยนะหรือค่าตัวเราจะเพิ่มขึ้นช่วงนี้ก็อัพค่าตัวได้นะครับเพราะว่ามูลก็คือมูลค่าในตัวตนเรามันเพิ่มขึ้นจากความรู้ความสามารถประสบการณ์ครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับไปทำสายนี้แนวนี้บ่อยๆนะครับโฟกัสเรื่องนี้ครับจะสำเร็จร่ำรวยคุยกับคนที่บ้านคุยกับบิดามารดาครูบาอาจารย์ได้หมดเลยโดดเด่นนะครับตรงนี้ ต่อไปลัคนาราศีพิจิกเกิดวันเสาร์ครับเกิดวันเสาร์ดาวพุธเป็นกาลากินีครับแต่อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับกาลากินีไปอยู่ในภพที่ดีคือภพสุภะและเป็นดาวลาภะโชคลาภเนี่ย มีทางออกมีทางแก้ครับ หนึ่งได้มาจาก ออนไลน์นะครับเป็นเน้นออนไลน์เลยโลกเสมือนจริงจะได้เยอะไม่ต้องเจอหน้ากันไปคุยกันผ่านแชทผ่านไลน์อันนี้จะได้ดีนะครับสองไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมฟื้นฟู บำบัดเนี่ย renovate reuse เนี่ยได้หมดนะจะเป็นอะไรที่ดีนะครับจะทำให้เราได้เยอะ และต้องเข้าใจเลยว่ากาลกินีเนี่ย ต้องได้แต่ได้ยากหน่อยนะครับต้องเหนื่อยต้องลากเลือดต้องทรหดต้องอดทนต้องคิดดีทำดีพูดดียิ่งไปพูดจาส่อเสียดยุแยงตะแคงโลกอันนี้มีแต่จะพังนะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะหรือพูดง่ายๆเปรียบเทียบคนอื่นคนเกิดวันอื่นเขาทำ50บวก10เขาได้100เขารวยไปแล้วแต่ของเราเป็น50บวก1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 0บวกไปอีก 5-6 ครั้งครับถึงจะได้100ถึงจะสำเร็จแปลว่าต้องมีความวิริยะเพียรพยายามเนี่ยมากกว่าคนอื่นเป็น 3-4 เท่าครับก็ยังจะสำเร็จได้นะครับและทำในเขาเรียกว่าถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณครับคนวันเสาร์ก็จะสำเร็จและร่ำรวยได้เพราะนั้นใครเกิดวันเสาร์คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับว่าจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้นะเพราะนั้นถ้าทำตามที่บอกเป็น guideline เป็นแนวทางเนี่ยสำเร็จร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับเกิดวันอาทิตย์ดาวพุธเป็นศรีตามทักษะเห็นไหมอันนี้ดีพูดจานิดนิดหน่อยหน่อยทำไม่ต้องมากไม่ต้องไม้ก็มีมุมที่จะประสบความสำเร็จมีพื้นบุญเก่ามีรากดวงเก่าที่ดีเป็นมหามงคลยิ่งนักนะครับเพราะนั้นก็รีบทำลุยลงมือโชคลาภได้จากตัวเราเองเลขที่เกี่ยวกับตัวเราก็ได้นะครับแต่งตัวให้สะอาดดูดีมีสง่าราศีพบเจอใครพูดดีคิดดีพูดบวกไว้เดี๋ยวก็ร่ำรวยแล้วครับแหมใครเกิดวันอาทิตย์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อไปครับคนเกิดวันจันทร์ดาวพุธเป็นเดชเลยนะครับเดชก็อำนาจบารมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโชคลาภความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสั่งงานคนไปก็มีลูกน้องทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็ได้มากแล้วก็ได้เยอะยิ่งใหญ่ครับเด่นในเรื่องการงานไปโฟกัสเรื่องงานเลยนะครับคนวันจันทร์หลังวันที่4กรกฎาคมไปแล้วมีเกณฑ์ทำงานแล้วประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองครับแหมยินดีด้วยแล้วก็ service บริการเจรจาสื่อสารมี connection ดีครับลุยได้เลยนะครับจังหวะนี้นะโอ้โหโดดเด่นมากนี่แหละครับเกิดวันจันทร์จะได้เยอะครับยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับเกิดวันอังคารครับ เกิดวันอังคารก็คือเกิด6 โมงเช้าวันอังคารถึงตี 5:59ของเช้าวันพุธนะครับดาวพุธเป็นอายุโอ้โหออกจากเรือนมรณะด้วยมีเกณฑ์หายป่วยหายเจ็บสุขภาพร่างกายแข็งแรงและรีบลงมือทำเลยขยันเลยนะครับพอเข้าสู่ภพสุภะจะมีความสำเร็จหรือพูดคุยเนี่ยในเรื่องอายุไว้ก่อนคุยเรื่องสุขภาพ อ่อนกว่าวัยอะไรเงี้ยดูดีแล้วเขาจะเปิดใจมีอะไรก็ใส่ได้เลยครับก็จะทำให้สำเร็จร่ำรวยหรือได้โชคลาภจากเลขอายุเลขวันเกิดของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ นะหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับคนมีอายุ เช่น อาหารเสริมบำบัดดูแลอ่อนกว่าวัยส่งเสริมสุขภาพ healthy fitness อะไรแบบนี้นะครับไปโฟกัสเรื่องอายุเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องอาหารการกินเนี่ยอันนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือเกี่ยวกับ ประกันก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทำตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับ เกิดวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันคือเกิด6 โมงเช้าวันพุธถึง 17:59 น.ของวันพุธเท่านั้นนะครับดาวพุธเป็นบริวาร เนี่ยแปลว่าถ้าเราทำเองเนี่ยอันเนี้ยก็จะได้เต็มที่เลยแปลว่าต้องเหนื่อยต้องทำด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับนี่ถ้าไม่มีลูกน้องก็ลงมือทำด้วยตัวเองไปเลยนะครับคิดอ่านการใดในจังหวะนี้จะคิดออก ทำดีทำได้ประสบความสำเร็จแต่ได้ไม่เยอะถ้าทำเท่าเดิมแปลว่าถ้าทำเป็น2เท่า3เท่าเนี่ยจะได้เยอะครับหรือถ้ามีลูกน้อง มีบริวารก็ให้ลูกน้องทำเยอะๆได้เลยครับกระจายงานเลยรับรองเขาจะขยันตั้งใจและประสบความสำเร็จได้ยอดขายทะลุเป้าเลย วางเป้าหมายให้ลูกน้องเช่น ทำได้เท่านี้นะเดี๋ยวเราเป็นหัวหน้าเราจะมี คอมมิชชั่นมี incentive มีโบนัสพิเศษให้เขาเนี่ยโอ้โหจังหวะเนี้ยลุยเลยครับในเดือนกรกฎานี้นะครับจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้นะหรือถ้าลูกก็ได้ได้เลขจากลูกไปเสี่ยงโชคแล้วถูกแล้วรวยอันนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปถ้าใครอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวาครับยินดีครับ add ไลน์ @เกตเทวา65นะครับแล้วจองแล้วทำตามที่ไลน์บอกได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และใครที่อยากฟังต่อให้จบอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละครับมีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไรไปฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 790กว่าบาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย